สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการปริ้นรูปถ่ายสี่คูณหกนิ้วนะครับผมในเว็บไซต์ lalapix dot com นะครับผม นะฮะเราก็อยู่ในหน้าเว็บไซต์นะครับผมเราเข้าไปที่หมวดที่ Photo Book นะครับผมอ่าก็จะมีคำว่า Photo Print นะครับผมสี่คูณหกเนี่ยจะเป็นขนาดเล็กนะครับผมเราก็คลิกไปที่อัดรูปขนาดเล็กนะครับผม รายละเอียดสินค้านะครับผมเขาก็จะบอกขนาดนะครับผมก็คือสี่คูณหกนิ้วนะครับผมอ่าเฟรมก็คือเราจะอัดแบบเต็มขนาดหรืออัดแบบเป็นขอบขาวนะครับผมเราก็เลือกแบบของเราที่เราอยากจะทำนะครับผมเสร็จแล้วเราก็กด start creating นะครับผมพอเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับผมเขาก็จะมีการให้เราอัพรูปนะครับผมทางเว็บไซต์ Lalapix เนี่ยเขามีให้เราอัพรูปผ่านทางหลายช่องทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใน My Computer นะครับผมหรือว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยนะครับผม อ่าอันที่สองก็จะเป็น My Photo นะครับผมก็คือรูปที่เราเคยทำโปรเจกต์ต่างๆก่อนหน้านี้ในเว็บไซต์นี้เราสามารถดึงเอามาทำได้นะครับผมอย่างต่อมาก็จะเป็น Facebook นะครับผมหรือว่า ไอ จี กันและอย่างสุดท้ายเป็น Google Photo นะครับผมเราก็กดอัพรูปเข้าไปนะครับผมเราก็เลือกรูปนะครับผมที่เราอยากจะอัดอัปโหลดลงไปนะครับผม นะฮะ ข้อดีของเว็บไซต์นี้ในการอัดภาพนะครับผมก็คือเราก็สามารถปรับแต่งได้ด้วยนะครับเราสามารถปรับแต่งแต่ละรูปได้เนี่ยอย่างเช่นตอนนี้รูปผมผมอัพเข้ามาหมดแล้วนะครับผมหลายรูปเลยเราเขาก็จะขึ้นมาให้หมดเลยรูปที่เราอัพเนี่ยจะมีรูปไหนบ้างแล้วก็ เราก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาจะปรับแต่งจะปรับเป็นแนวตั้งแนวนอนนะครับผมเราก็ค่อยๆดูไปทีละภาพที่เราอยากจะอัดภาพนั้นออกมานะครับผม และเรายังสามารถปรับแต่งภาพได้ด้วยนะครับผมเราก็เราใช้เมาส์เลื่อนเข้าไปที่รูปที่เราอยากจะแต่งนะครับผมก็จะมี ให้เรากด edit นะครับผม อ่าฮะพอกด edit เข้าไปก็จะมีการปรับแต่งภาพนะครับผมเครื่องมือต่างๆเป็นเครื่องมือที่ปรับแต่งง่ายมากเลยนะครับใช้งานง่ายนะครับผมว่าจะเป็นปรับสีภาพนี้เราอยากจะทำมันเป็นขาวดำเราก็ปรับแต่งได้เลยตรงนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ยังสามารถที่จะสามารถปรับซ้ายขวาได้นะครับผมแล้วถ้ารูปไหนที่เราอยากได้หลายๆภาพนะครับผมเราก็แค่คลิก ไปตรงเครื่องหมายบวกนะครับผมอ่าอย่างเช่นภาพนี้เราอยากได้ ภาพนี้เป็นสองเราอยากได้ภาพนี้ สองภาพแล้วกดคลิกบวกเข้าไปนะครับผมหรือว่าถ้าเราอยาก ได้กี่ภาพเราก็คลิกจำนวนภาพนั้นเข้าไปนะครับผมแค่นี้เองครับง่ายๆสำหรับการอัพภาพในเว็บไซต์ lalapix dot com พอเราทำเสร็จแล้วเราโอเคแล้วเราก็กดออเดอร์ได้เลยนะครับผมแค่นี้เองครับแล้วเราก็รอรับภาพอยู่ที่บ้านได้เลยนะครับ